8 ธันวา 67 เรามีรายการเที่ยวกทมนะครับ ไปกับแชร์โรตารี่สัมพันธ์นะครับ อันนี้ก็ผู้จัดก็คือผอ.วิทยา ที่เราคุ้นเคยนั่นเอง จุดแรกที่ได้ลงนะครับ ก็คือจตุจักรตึกแดง อันนี้เป็นตึกที่ผมไม่เคยไปนะครับ เขามีของขายมากมายเลยเป็นของมือสองจากยุโรปนะครับ ชั้นล่างๆนะครับ ชั้นบนก็เป็นเสื้อผ้ามือสองของวัยรุ่นนะครับ ซึ่ง น่าซื้อน่าชมมากๆเลยนะครับ ออกจากตึกแดงไปนะครับ พาเด็กๆไปดู ตรงโซนสัตว์เลี้ยง เด็กๆอยากไปดูสัตว์นะครับ ก็ผ่านร้านนี้ ร้านนี้สวยดี มีร้านเสื้อผ้าต่างๆนะครับ แล้วก็โซนสัตว์เลี้ยงก็มีอะไรให้ดูมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว กระต่าย นก หนู ปลา สัตว์เลื้อยคลานต่างๆ โอ้โห มีแบบสัตว์หายากอะไรต่างๆ ก็มีมากมายนะครับ งู พวกอนาคอนดา พวก สัตว์เลื้อยคลาน กิ้งก่า แปลกๆนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจเด็กๆมากๆนะครับ ก็ตอนเที่ยงครึ่งครับ ก็ถึงเวลานัดหมายที่หอนาฬิกาครับ ก็ต้องรีบเดินไป ที่จุดนัดหมาย เพราะว่าเราช้าอยู่นะครับกับเด็กๆนะครับ โอ้โห ก็ในจตุจักรก็คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวเนาะ ท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างประเทศนะครับ มีคนไทยไม่น่าจะถึง 10% นอกนั้นน่าจะเป็นคนต่างประเทศหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง เป็นญี่ปุ่น เป็นจีนนะครับ ก็คึกคักทีเดียวนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ของจตุจักรนะครับ จากจตุจักรนะครับ เราเดินทางต่อไปที่รถไฟใต้ดินนะครับ เพื่อจะขึ้นรถไฟใต้ดินนะครับ ไป สถานีสีลม แล้วก็ไปต่อ BTS ต่อไปที่ สยามสแควร์นะครับ จริงๆเราขึ้น BTS ไปถึงสยามสแควร์เลยก็ได้นะครับ สั้นๆ แต่ว่า ผู้จัดนะครับ คือผอ.วิทยาก็อยากให้ลองระบบ ขนส่งหลายๆอย่างนะครับ จากใต้ดินนะครับ ก็ขึ้นไปลงที่สถานีสีลม แล้วก็ขึ้นต่อไปที่เดินขึ้นไปที่ BTS นะครับ เพื่อต่อไปที่ เราสุดท้ายเราลงที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ เพราะเป้าหมายของเรานะครับ ก็คือไปที่นี่ครับ หอศิลปวัฒนธรรม กรุงเทพมหานครนะครับ ที่นี่ถือเป็น working space ที่ น่าดูน่าชมมากๆนะครับ นี่การออกแบบก็เป็นโค้งๆนะครับ เป็นทางเดินรอบๆ แล้วก็มีทั้งหมด น่าจะ 9 ชั้นนะ แล้วก็เต็มไปด้วยศิลปะต่างๆ รอบทางเดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภาพเขียนสามมิติ หรือแม้กระทั่งการแสดงศิลปะเนี่ยก็มีนะครับ ร้านค้าที่เกี่ยวกับศิลปะของซื้อของขายก็เกี่ยวกับศิลปะน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะครับ เขาก็มีนิทรรศการช่วงนี้ด้วยนะครับ ชั้น 8 ชั้น 9 นะครับ นิทรรศการเฉพาะที่เขานำมาแสดงก็ น่าชมอ่ะ น่าชมมากๆ แล้วก็สามารถไปทิ้งเวลาที่นั่นสัก 2-3 ชั่วโมงก็ยังได้นะครับ เรามาด้านนอกนะครับ เป็นที่ทางเดินนะครับ เพื่อจะไปถ่ายรูปจุดแลนด์มาร์คสำคัญที่มีป้ายกรุงเทพมหานครนี่ Bangkok กรุงเทพ Bangkok แล้วก็มีรถไฟฟ้าผ่าน2เส้นนะครับ พร้อมๆกันนะครับ ถ้าสามารถจับ เวลาได้ดี อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ ไปถ่ายรูปร่วมกัน จากนั้นก็เขาก็ปล่อยเวลาให้อิสระประมาณชั่วโมงนะครับ เราเดินไปต่อที่มาบุญครองนะครับ เพื่อว่าจะไปหาของกิน รู้สึกเริ่มหิวท้องนิดนึง หาของรองท้องสักนิดก่อนไปซื้อขนมปัง เนยกินนิดนึงครับ จากนั้นเราไปขึ้น ต่อนะครับ เรามุ่งหน้าไปที่ไอคอนสยาม นี่เราผ่าน ทางเดินผ่านสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ สยามเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อไปต่อที่ สถานีกรุงธนบุรี ไปต่อที่รถไฟสายสีทอง เขาบอกว่ารถไฟเส้นนี้นะครับ ไม่มีคนขับนะครับ เป็นรถไฟสายสีทองที่มีแค่3สถานีเอง แล้วก็ไม่มีคนขับนะครับ มุ่งไปที่ไอคอนสยามนะครับ ที่นี่เรียกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะเช่นเคยนะครับ ข้างในเรียกว่าการตกแต่งนี่แบบอลังการหรูหรา อลังการวิบวับวับ วิบวับไปหมดเลยครับ ดู สำหรับปีใหม่เนี่ย อะไรๆก็น่าดูน่าชมไปหมดเลยนะครับ สำหรับไอคอนสยาม นี่ครับก็มีผลงานศิลปะมีอะไรต่างๆทางเดินต่างๆมากมายให้ชมนะครับ มีของซื้อของขายที่เป็นสินค้าแบรนด์เนมแบรนด์หรูๆนะครับ มากมายเลยเหมือนกัน เราไปที่สุขสยาม สุขสยามเป็นชั้นล่างนะครับ ที่นี่เขาจัดได้ดีมากๆเลย เป็นแบบเขาเรียกว่า food court แหละ แต่เพียงแต่ว่าจัดเป็นโซนๆภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ที่ มีความเขาเรียกอะไร จัดได้น่าดู น่ากิน น่าชมมากๆเลย มีของขาย ของกิน ของซื้อ ของที่ระลึก เป็นคละเคล้านะครับ จัดเป็นโซนๆนะครับ ร้านค้านะที่นี่ก็หรูหรามากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านสินค้าแบรนด์เนม high-end นะครับ ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ อ๋อ เราขึ้นไปชั้นบนด้วยนะครับ มีน้ำตกอย่างนี้โชว์ด้วยนะครับ ขึ้นไปดูหน่อยนะครับ รอบๆน้ำตกเป็นร้านอาหารรอบๆเลย เราไปที่ด้านนอกที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อจะไปชมน้ำพุครับ ตอนแรกนึกว่า6โมงเย็นก็ไปให้ทัน6โมง แต่จริงๆแสดง6โมงครึ่งนะครับมาฟังกันหน่อย
ครับตอนนี้เราก็ออกจากไอคอนสยามนะมาที่ริม
ว่าข้อมูลเป็นไง นี่ปันปัน บอกบทให้พูดนะครับ
แม่น้ำเจ้าพระยานะ เพื่อจะดูการแสดงพลุซึ่งเขากำหนดการประมาณ6โมงเย็นนะมีคนบอกไว้แต่ว่าตอนนี้ก็6โมง10แล้วนะ ยังไม่มีการแสดงเลยเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่าวันนี้
ในสุด6โมงครึ่งครับ ก็การแสดงน้ำพุก็เริ่มขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าอลังการมากๆเลยนะครับ คนก็ไปชมกันแน่นเลยนะ มี2รอบ6โมงครึ่งแล้วก็3ทุ่ม การแสดงน้ำพุมี2รอบ มีเพลงลิซ่าด้วยครับเนี่ยก็เป็นเพลงฝรั่งนะครับก็ทำให้เกิดบิวอารมณ์ต่างๆได้ดีนะครับ เมื่อการแสดงจบนะครับประมาณ 18:45 ได้แล้วก็เดินไปที่ท่าเรือ Number 4 นะครับเพื่อเตรียมไปขึ้นเรือนำเที่ยวของเราที่จองไว้นะครับ ชื่อเรือยูนิคอร์นนะครับ ก็รอค่อนข้างตรงเวลานะครับก่อนหน้านี้ก็มีอีกลำหนึ่งชื่ออลังการก็มารับนักท่องเที่ยวไปเยอะมากๆลำนี้ก็รับไปเยอะเหมือนกันน่าจะสัก 300-400 คนได้นะครับ เรือก็พาเราล่องไปเรื่อยๆนะครับ ชมวิวข้างทางต่างอาหารนี่ก็เรียกว่าไม่จำกัดเลยนะครับสุดท้ายตอนแรกไปแย่งกินนึกว่าจะหมดแต่ว่าสุดท้ายก็เหลือเต็มไปหมดเลยนะครับมีให้ไม่อั้นเลย ซูชิกับพวกกุ้งเผาหอยเผานะครับ ข้างทางก็มีการแสดงแสงสีเสียงพอดีนะครับช่วงนี้ครับเรียกว่าวิจิตรเจ้าพระยานะครับก็มีจุดต่างๆเช่นที่วัดอรุณเช่นที่วัดพระแก้วเช่นที่สะพานพระราม 8นะครับ ก็มีการแสดงพิเศษซึ่งปกติไม่มีนะครับการล่องเรือปกติไม่มีนี่มีหมูเด้งด้วยนะครับ ตัวท่าเรือต่างๆนะครับเขาก็ติดไฟสวยงามเลยนะครับวัดพระแก้วก็สวยนะครับแล้วเขาก็มีการแสดงโดรนด้วยนะครับ ที่วัดอรุณนะครับ บางวันจะมีการแสดงพลุด้วยนะครับแต่ว่าวันที่เรามาไม่มีนะครับ ก็เป็นของททท.นะครับแสดงบนเรือครับเขาก็มีพวกรำ มีโขนต่างๆนะครับให้เราดูด้วย เรียกว่ายามค่ำคืนของแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพครับก็มีอะไรให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายนะครับ นี่สะพานพุทธนะครับ เหมือนจะมีจอขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่นะครับเป็น LCD แต่ว่า พอเราผ่านจริงๆนะครับตอนที่ไฟหายไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเห็นเป็น เสาสะพานอะไรต่างๆซึ่งไม่มีจอนะครับไม่รู้ว่าเขาใช้ระบบอะไรเหมือนกัน นี่ก็ผ่านสะพานพระปกเกล้านะครับแล้วก็เราจะล่องกลับไปที่ ตัวไอคอนสยามนะครับแต่เขาก็จะยังไม่จอด เขาจะเลยไปที่เอเชียทีคก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมานะครับ ก็เรียกว่าค่ำคืนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มเกือบครึ่งได้นะครับกว่าจะกลับสิงห์บุรีนะครับก็เดินทางกลับนะครับ